สวัสดีครับคนสวย
โอ๊ย สวัสดีค่ะคุณพี
ใคร่เลี้ยงปลาเหรอ
ใช่ค่ะ
เอาทั้งหมดนี่เท่าไหร่
ทั้งหมดนี้เลยเหรอ
ครับ
5,000แล้วกันค่ะ
ตังค์ไม่พอนี่ ตังค์มี2,000นะ
วิ2,000เหรอคะคุณพี่ไม่ได้หรอกค่ะ
เอา2,000นะ
5,000แล้วกันโห2,000เหรอคะ
ขอนะ โอเค นะ2,000นะ
โหพี่บิวตี้เลนของดีๆทั้งนั้นเลยนะคะ
ดูแล้วเอา2,000นะ
5,000เถอะนะคะ
2,000 นะ
โห 2,000เหรอคะ 2,000ก็2,000ค่ะจัดการเองเลยนะคะคุณพี่
เฮ้ยทำไรอะขโมยเหรอ
ไม่ใช่ขโมยครับ
เอ้ยเอาแล้วจะหยิบไปได้ยังไง
เมื่อกี้กูจ่ายตังค์แล้ว
จ่ายตอนไหนยังไม่จ่ายเลย
กูจ่ายใจลังของกู
ของกู
ของกูกูจ่ายนะ
ของกู ของกูนะ
สวยติดตาม
แต่ถ้าเธอมองมารับรองจะติดใจ
ฝากบิว